สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับมหาเทแพทแคทแคทครับวันนี้ผมก็จะมาบอกนะครับว่าการโซโล่แหลงที่ดีเนี่ยห้ามเล่นฮีโร่ตัวไหนบ้างนะครับเพราะเพื่อนร่วมทีมจะหาว่าเราคอกนะครับอันนี้ก็เป็นคลิปที่สองเป็นภาคสองนะครับภาคแรกก็มีบอกไปแล้วครับสามตัวนั่นก็คือกาลีทอนแล้วก็แบทแมนตำแหน่งโลมิงครับ อันนี้ก็มาต่อเลยภาคสองจากที่ผมไปเก็บรวบรวมข้อมูลมานะครับอ่ะมาดูกันตัวแรกเลยนะครับก็คือนี่เลยครับอลิสโรมครับอย่างคอกครับนะเจอทีไรแม่งก็เล่นยากทุกเกมนะครับอลิสโรมไม่รู้จะเล่นอะไรกันนักหนาและคืออลิสเดี๋ยวนี้คือส่วนมากเลยนะครับจากที่เจอมาน่าจะเกือบน่าจะร้อยเปอร์เซ็นเลยั่าอลิสโรมจะแม่งเล่นสายเวทกันหมดอะน,นะครับ คือจริงๆถามว่ามันเล่นได้ไหมมันเล่นได้ครับแต่มันต้องดูฮีโร่เพื่อนในทีมนะครับไม่ใช่ทีมมีแต่ตัวบางๆแล้วมึงก็ยังกดอลิสมาโลมอีกถ้าอย่างเงี้ยมันไม่ได้ครับนะมันไม่ได้มันจะเล่นได้ก็ต่อเมื่อทีมต้องมีแทงป่าเป็นไฟเตอร์อะไรเงี้ยนะมันถึงจะเก่งนะครับคือส่วนมากที่ผมมองว่ามันค้อกอ่ะมันเป็นเพราะว่าคือไอคนเล่นอลิสโลมเนี่ยเป็นพวกแบบเมนเมดอ่าเมนเมดที่แบบกดเลือกตำแหน่งเมดไม่ทันไง แล้วก็เลยต้องแบบจําใจมาเล่นโลมแล้วแม่ก็กดอลิซมาโลมอย่างงี้ครับเรียกคอกนะครับฝากไว้ครับอันนี้คือตัวแรกนะครับอ่ะตัวที่สองครับอันนี้อาจจะมีดราม่าหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ผมว่ามันคอกจริงนะครับไอ้นี่ครับไหนวะนาคอรดใช่ครับนาคอดถามว่ามันคอกยังไงฟังให้จบก่อนนะครับอย่าพิ่งหัวร้อนมันจะคอกก็ต่อเมื่อ มันออกดาบแดงหมายถึงดาบฟาร์มมาผมว่ากากครับนะนาคอตออกดาบแดงมาฟาร์มกากครับนาคอตผมมองว่าจะเก่งก็ต่อเมื่อออกขวานเท่านั้นถึงจะเข้ากับเมตานี้ที่สุดถ้าออกดาบแดงมันทําได้แค่ลาดเพื่อนคือมันจะพึ่งทีมค่อนข้างเยอะมากครับนาคอตออกดาบแดงเพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าไม่เหมาะกับการโซโแลแรแต่ถ้าคุณมีทีม แล้วถ้าคุณจะเล่นดาบแดงอันนี้ไม่ว่ากันแต่ถ้าโซโล่แรงออกขวานครับจะเก่งกว่าแบบเยอะมากเลยนะครับถ้าคุณโซโล่แรงแล้วคุณยังแบบตะบี้ตะบันจะออกดาบแดงทั้งๆท,ท,ที่แบบไม่มีตัวเปิดให้คุณตัวแทงให้คุณอะไรเนี่ยอันนั้นอนะเร,เรียกเรียกคอกครับนะฝากไปด้วยครับตัวที่สองตัวต่อไปครับนะไอ้นี่เลยครับไหนวะมันอยู่ไหนวะ แ๊บนึงนะผมหากอนเอ่อนี่ครับกิลดเดอร์กิลเดอร์ตำแหน่งโลมมิ่งครับไอ้นี่ก็ค้อครับมันเป็นโลมมิ่งที่ผมมองว่าค่อนข้างจะเฉพาะทางเฉพาะแผนนิดนึงไม่ได้เล่นได้ทุกเกมครับและยิ่งถ้าเป็นเกมโซโล่แลงที่คุณไม่ได้รู้จักกับใครก็ยิ่งไม่ควรกดมาเลยครับผมมองว่ามันจะเหมาะกับแบบเป็นเล่นแบบเป็นแผนแบบคอมโปกับแบบกิลเดอร์โลม เอลสุแคลลี่เลนกลางเป็นอิกกี้อะไรแบบคอมโปแกไกแล้วแบบแบรนพวกแบบตัวที่มันแก้แก้ไปหมดแล้วแบบไม่มีไม่เจอแก๊กไม่เจอแก๊กไม่เจออิลูเมียอะไรเงี้ยไม่ไม่เจอตัวที่แบบเข้าถึงตัวได้ง่ายอ่ะเออแล้วจะเล่นเป็นคิลเดอร์เลยอันนั้นไม่ว่ากันแต่ถ้าแบบอยู่ดีแบบเสือกกดคิลเดอร์มาแบบตัวแรกเฟิร์สพลิกมาโลมเลยแบบมีข้อครับคออแน่นอนครับคอนเฟิร์มนะพอนันก็ฝากด้วยครับนี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งตัวข้อนะ จริงๆมีอีกตัวหนึ่งแถมครับแต่นี้ก็มันอยู่ที่เงื่อนไขนะครับว่าจะคอกหรือไม่คอกอา่าไหนวะไอ้นี่ครับบูคองครับอันนี้แต่อยู่ที่เงื่อนไขครับมันจะคอกก็ต่อเมื่อฝั่งตรงข้ามกดตัวที่แบบมีสกิลสแกนแบบอย่างเช่นอิลูเมียหรือเอลสูมาก่อนแล้วแล้วมึงหยิบลิงมาทีหลังเนี่ยอันนี้คอกครับนะแต่ถ้าไม่เจอเล่นได้ครับไม่คอกนะจะคอกก็ต่อเมื่อกดมาแบบผิดเงื่อนไขนะครับก็ ฝากไว้นะครับนะสี่ตัวข้อที่ห้ามเล่นถ้าคุณกดโซโล่แลงถ้าคุณยังฝืนยังดึงดันที่จะเล่นเพื่อนร่วมทีมเขาอาจจะด่าว่าคุณข้อก็ได้นะครับฝากไว้ครับไปแล้วครับเจอกัน